ในปัจจุบันการรักษาสายตานั้นเนี่ยก็มีอยู่สองกลุ่มวิธีนะคะ ถ้าเราทำงานตรงกระจกตาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cornea ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือเราทำงานบนเลนส์ธรรมชาติก็จะเรียกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งในการทำงานบน cornea หรือกระจกตานั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือไม่เปิดฝากระจกตากับกลุ่มที่สองคือเปิดฝากระจกตาค่ะ กลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตานะ ก็จะมีสองวิธีหลักๆนะคะ วิธีแรกเรียกว่า PRK หรือ Trans PRK นะคะ ซึ่งวิธีการทำงานของ PRK หรือ Trans PRK ก็คือการขูดที่ผิวกระจกตาค่ะ ขูดด้วยอาจจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้ชั้นบนของกระจกตาที่เรียกว่าชั้น epithelium นั้นหลุดออกไป จากนั้นก็เจียระไนด้วยเลเซอร์ชื่อ Excimer Laser นะคะ นี่เป็นวิธีการรักษาสายตาที่เรียกว่า PRK ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดการเปิดฝากระจกตานะคะ กับแบบที่สองเป็นวิธีใหม่ที่มีความนิยมในปัจจุบันมากๆ เรียกว่า Relexsmile relexsmile จะเป็นวิธีที่ใช้เลเซอร์ที่ชื่อเรียกว่า Femtosecond Laser ค่ะ เปิดตำแหน่งของกระจกตาสร้างสิ่งที่เรียกว่า lenticule แล้วก็ค่อยๆเปิดแผล สองมิลลิเมตร คีบแล้วก็เซาะตัว lenticule ออกมาจาก pocket อันนี้เรียกว่าวิธี relexsmile ซึ่งในปัจจุบันเขาเรียกว่า K-Lex นะคะ กลุ่มที่เปิดฝากระจกตาเราจะเรียกว่าเลสิกนะคะ ซึ่งเลสิกนั้นถ้าเราใช้เครื่องแยกชั้นกระจกตาเป็นใบมีด ในปัจจุบันเราจะเรียกว่า SBK แต่ถ้าใช้เครื่องเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์หรือ femtosecond laser เราก็จะเรียกวิธีนั้นว่า FemtoLASIK นั่นเองนะคะ ส่วนการรักษาสายตาด้วยเลนส์นะคะก็จะประกอบด้วยวิธีการที่ฝังเลนส์เสริมหรือเอาเลนส์เนี่ยวางหน้าต่อเลนส์ธรรมชาตินะคะกลุ่มนี้ก็เรียกว่าเลนส์เสริม และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เอาเลนส์ตาออกแล้วก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียม ซึ่งกลุ่มนี้เราอาจจะให้ทำหลังอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเลนส์นั้นไม่ใสแล้วนะคะ